เฮ้ย มันมีรถม้า
ลูกออก
รถม้าทำอะไรได้วะ
ซื้อของเลย
อ๋อ มี trader นี่หว่า โอ้ใช้เหรียญด้วย
อืมใช่พี่เกอร์สามารถซื้อของ
หมอยสีม่วง เก้าอี้ หูฟ้าอ่ะ ไอ้เชี่ย มันตามมา โอ้
แต่พี่เกอร์ต้องใช้หมอยแรกเว้ย
แล้วกูจะไปหาหมอยสีฟ้ามาจากไหน
เอามาจากพี่เกอร์ไงล่ะ
มึงต้องไปย้อมใช่ไหม ย้อมด้วยลาพี
ใช่ นั่นแหละ
ไฟในแคมป์เกือบจะดับ ถ้าถ้าไฟดับนี่เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้เชี่ยหมาก็จะกัดกู
มันน่าจะมีบ้านพี่เกอร์บ่อย
มึง เฮ้ย มึงเป็นยังไงอะ ไอ้สัตว์
ๆเออเอาเลยไหมใส่กับพี่เกอร์กูไหม
ไม่ชอบ มึงตายละ
ดังนั้น
ไฟดับไปแล้ว คุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ไอ้สัตว์ ตอนนี้กูไม่ปลอดภัย
เกอร์
ปกติกูไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว
มีความ ต่อชีวิต เกอร์ระวังโดนสะดุ้ยเลย มีเกมเกิดความ
ชิบหาย ไอ้เหี้ยไอ้กองไฟอยู่ไหนกองไฟอยู่ไหนกองไฟอยู่ไหน โอ้อยู่นี่ เจ็ดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกอร์มึงเล่นเกมอยู่มึงทักมาอะไรพี่พี่ตุ่นอะไรเนี่ย
พ่องตาย